10. กุมุทมาริยะเถราปทาน ประวัติในอดีตชาติของพระกุมุทมาริยะเถระ พระกุมุทมาริยะเถระ เมื่อจะประกาศประวัติในอดีตชาติของตนจึงกล่าวว่า 54 พระผู้มีพระภาคผู้ทรงมีความเพียรมาก พระนามว่าวิปัสสีผู้องอาจประเสริฐแกล้วกล้า ทรงชนะวิเศษแสวงหาคุณอันยิ่งใหญ่ ดุจพญาราชสีห์ผู้มีชาติสูง 55 ผู้สมควรรับเครื่องบูชากำลังเสด็จดำเนินอยู่ที่ถนน จึงถือพวงดอกโกมุทไปโปรยลงบูชาพระพุทธเจ้าผู้ประเสริฐที่สุด 56 ในกัปที่ 91 นับจากกัปนี้ไป ข้าพเจ้าได้ใช้ดอกไม้บูชาไว้ จึงไม่รู้จักทุกขติเลย นี้เป็นผลแห่งการบูชาพระพุทธเจ้า 57 คุณวิเศษเหล่านี้คือปฏิสัมภิทาสี่วิโมกข์8และอภิญญา6ข้าพเจ้าได้ทำให้แจ้งแล้ว คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าข้าพเจ้าได้ทำสำเร็จแล้วดังนี้แล ได้ทราบว่า ท่านพระ กุมุทมาริยะเถระได้ภาสิทธิคาถาเหล่านี้ ด้วยประการฉนี้ กุมุทมาริยะเถราประธานที่10จบ อรัคทายกะวรรคที่32จบบริบูรณ์ รวมอปทานที่มีในวรรคนี้คือ 1. อรัคทายกะเถราประธาน 2. โภชนะทายกะเถราประธาน 3. คตะสัญญกะเถราประธาน 4. สัตตปทุมิยะเถราประธาน 5. ปุปผาสนะทายกะเถราประธาน 6. อสนะ สันทวิกะเถราประธาน 7. สัทธสัญญกะเถราประธาน 8. ติรังสิยะเถราประธาน 9. นาลิปุพพิยะเถราประธาน 10. กุมุทมาริยะเถราประธาน มีคาถา57คาถา